ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบแปลกประหลาด ชุยหังยังปรับตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักเมื่อก่อนซุนซิ่งอยู่ที่โรงเรียนคือนักเรียนที่มีปัญหาผู้ซึ่งทำให้คุณครูปวดหัวการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีอะไร เพราะร่างกายที่ดีพร้อมเมื่อคนยกพวกตีกันก็มักจะให้เขาช่วยเหลือเขาก็มาเสมอไม่ปฏิเสธใดๆแล้วเวลานั้นเขาก็ไม่ได้สนใจรูปลักษณ์ตัวเองเท่าไหร่นักใส่เสื้อผ้าโดยทั่วไปค่อนข้างจะลวกๆหยาบๆแต่พอวันนี้ได้เห็นซุนซิ่งเสื้อผ้าเป็นระเบียบมากทั้งการพูดจาก็แตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง หรือว่าเพราะผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ข้างกายนี่คือคนรักของเขาจริงๆเหรอ ขณะที่ชุยหังกำลังสงสัยอยู่นั้นผู้หญิงคนนั้นก็เป็นฝ่ายที่พูดขึ้นมาก่อน สุดหล่อสวัสดีฉันชื่อโจอินเย่ฉันรับปากแล้วว่าจะมารับนายคำพูดต้องเป็นคำพูดใช่ไหมล่ะ เสียงของเธอเพียงครู่เดียวชุยหังก็ฟังออกเธอก็คือผู้หญิงที่พูดกับตัวเองอยู่ในสายวันนั้น เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ของเธอกลับแตกต่างจากภาพจินตนาการของชุยหังไปโดยสิ้นเชิง ซุนซิ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนติเมตร ส่วนผู้หญิงคนนี้คงจะสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมั้ง สุดหล่อฉันเป็นคนฝูเจี้ยนเป็นน้องสาวของซุนซิ่ง นายเป็นเพื่อนร่วมชั้นของซุนซิ่ง ก็ต้องเป็นคนจีหลินแน่ๆแล้วนายชื่ออะไรเหรอโจอินเย่เอ่ยถามอย่างกระตือรือร้นมาก ได้ยินเสียงใสดั่งระฆังเงินของเธอชุยหังยังคงมึนงงนิดหน่อย ผู้หญิงคนนี้มีความกระฉับกระเฉงแบบคนทางใต้ทั้งยังตัวเล็กปุ๊กปิ๊กแต่ว่าก็เจาะจมูกด้วยทำให้ชุยหังรับไม่ค่อยได้นิดหน่อย ฉันชื่อชุยหัง หล่อจริงๆโจอินเย่เอ่ยขึ้นในทันใด ชุยหังค่อนข้างอึดอัดใจ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเจอผู้ชายเลยใช่ไหม แต่ว่าแน่นอนว่าเขาไม่สะดวกใจจะพูดอะไรไม่ได้หลับมาทั้งคืนตอนนี้เขาง่วงมาก เขาพูดกับซุนซิ่งเสียเลยบ้านอยู่ที่ไหนฉันง่วงจะตายอยู่แล้วกลับไปนอนได้ไหม โจอินเย่กลับพูดว่าไม่ไกลๆพวกเราเดินกลับไปก็ได้แล้ว ฉันจะได้พานายไปทำความคุ้นเคยกับลักษณะทางกายภาพของที่นี่พอดีเลย หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาควงแขนชุยหังอย่างเป็นธรรมชาติมาก ชุยหังหลีกหนีโดยจิตใต้สำนึกทันทันทีเขายังไม่เคยเดินควงแขนผู้หญิงมาก่อนรู้สึกแปลกๆหน่อยๆมาตลอด โจอินเย่ยิ้มหัวเราะสักพักก่อนจะเอ่ยสุดหล่อยังขี้อายมากเลยนะ นายถืออะไรมา ฉันช่วยนายถือไหม ขอบใจนะ อันนี้เบาเธอถืออันนี้แล้วกันชุยหังถือโอกาสส่งกล่องที่บรรจุปลาตะเพียนให้ ตรงกันข้ามซุนซิ่งกลับไม่ค่อยพูดจาเท่าไหร่ระหว่างทางมีแต่โจอินเย่ที่ถามโน่นถามนี่ถามนั่นไม่หยุด สุดหล่อ นายเดินทางมาไกลขนาดนั้นมาหาซุนซิ่งได้ความสัมพันธ์ของพวกนายต้องดีมากเลยใช่ไหม ชุยหังยิ้มหัวเราะแล้วเอ่ยขึ้นอืมดีมากเพื่อนร่วมชั้นม ปลายฉันติดต่อไม่มากซุนซิ่งเป็นหนึ่งในนั้น สองวันมานี้ซุนซิ่งเอาแต่พร่ำบอกกับพวกเราตลอด พูดว่าเขามีเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่งจะมาหา พวกเราต่างก็ตั้งตารอกันโจอินเย่บอกไป ชุยหังชักจะมึนงงแล้วพวกเรา ซุนซิ่งพวกเขาอยู่ที่นั่นตกลงแล้วมีกี่คนกันแน่ อีกอย่างซุนซิ่งบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนี่มันเกินจริงเกินไปหน่อยไหม ตอนนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้เล่นกับเขาคงจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเลียนแบบตามพวกนั้นทั้งหมดรู้เพียงแค่หาแฟนกับโดดเรียนหลังรวมกลุ่มเล่นเกมออนไลน์กันทั้งคืนหรอกใช่ไหม แต่ว่าในเมื่อคนเขาพูดมาขนาดนี้แล้วชุยหังต้องยินดีที่จะไว้หน้าเธออยู่แล้ว ดังนั้นจึงหัวเราะชอบใจไปตลอดทาง ระหว่างทางมีครั้งหนึ่งโจอินเย่อยากจะคล้องแขนชุยหังชุยหังก็ยกมือขึ้นมาแกล้งทำเป็นเสยผมแล้วเบี่ยงตัวไปอีกทางในใจเขากำลังคิดว่าผู้หญิงคนนี้เอะอะก็ชอบควงแขนชาวบ้านเขาไปทั่วเหรอ พวกเราพักกันอยู่ที่ไหนเหรอหลังจากชุยหังเดินไปสักพักรู้สึกว่ายังไม่ถึงบ้านก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้ว ใกล้แล้วผ่านห้างโลตัสข้างหน้าตรงนั้นแล้วเลี้ยวไปก็ถึงแล้ว ถ้านายเหนื่อยพวกเราก็พักกันที่ห้างข้างหน้าตรงนั้นสักพักแล้วกัน ชุยหังชักจะสงสัยแล้วพวกเราเดินกันมาครู่หนึ่งแล้วพวกเขาพูดไม่ใช่เหรอว่าบ้านอยู่ใกล้มาก ตามวิถีทางที่เดินไปพวกเขาควรจะนั่งรถสิถึงจะถูกต้อง อีกอย่างทำไมซุนซิ่งเอาแต่ห่างตัวเองตั้งไกลขนาดนั้นคือจะให้ผู้หญิงคนนั้นพูดไม่ปากข้างกายเขางั้นเหรอ สุดท้ายครั้งนี้ที่ตัวเองมา สิ่งที่ต้องเผชิญคืออะไรกันแน่ เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดสภาพแวดล้อมของห้องพักที่แปลกประหลาด สุดหล่อนายหิวหรือเปล่าเอางี้ไหมพวกเราไปหาอะไรกินสักหน่อยกันก่อนต่อให้เสียงของโจอินเย่จะน่าฟังแค่ไหนภายใต้สภาวะที่ชุยหังง่วงนอนเช่นนี้ก็รู้สึกไม่อยากฟังได้เช่นกัน ได้หาอะไรกินกินไปพลางแล้วกันชุยหังเอ่ยอย่างไม่มีแรง คือว่านายวางใจได้นะ พี่ใหญ่ฉันมีเงินเขาจะเลี้ยงนายเองโจอินเย่พูดขึ้น ชุยหังครุ่นคิดพลางเอ่ยขึ้นรถเกี๊ยวลงรถก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยแล้วกัน นายคิดดีแล้วผ่านหมู่บ้านนี้ไปก็จะไม่มีร้านนี้แล้วจู่ๆซุนซิ่งก็เอ่ยสักประโยคขึ้นมา ขณะนั้นชุยหังไม่ได้เข้าใจยังพูดต่ออีกว่าอืมแน่ใจแล้วไปกันเถอะ พวกเขาเดินซอกแซกกันอยู่ตั้งนานกว่าจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวหลังจากนั้นก็สั่งมีผัดมาสามที่ ซานตงที่นี่ของไม่แพงอย่างที่คิดมีผัดจานโตเต็มๆจานราคาแค่ไม่กี่สิบหยวนเอง แต่ว่าเมื่อถึงตอนสุดท้ายซุนซิ่งก็ควักแบงค์ร้อนออกมาใบหนึ่งเลยคาดไม่ถึงว่าเท่าแก่จะพูดว่าไม่มีเงินทอน แน่นอนว่าชุยหังจะให้โจอินเย่ผู้หญิงคนนี้จ่ายเงินไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นจึงใช้เงินของตัวเองจ่ายออกไป กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมชุยหังเอ่ยถาม เขาง่วงแล้วจริงๆเมื่อครู่นี้ขณะกินอาหารเขาแทบจะจับตะเกียบทิ่มเข้าไปในตาในจมูกแล้ว ระอาย่อยสักพัก นายจะรีบอะไรซุนซิ่งพูดมาประโยคหนึ่ง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พาเขาไปลานจัตุรัสใกล้ๆห้างโลตัสที่อยู่ใกล้ๆละแวกนั้น สุดหล่อ นายมาไกวชิงช้าให้ฉันหน่อยสิโจอินเย่นั่งบนชิงช้าพลางพูดกับชุยหัง ชุยหังทำอะไรไม่ได้แต่ก็เกรงใจที่จะปฏิเสธจึงจำใจต้องเดินเข้าไปไกวชิงช้าพอเป็นพิธีไม่กี่ครั้ง หลังจากนั้นเขาก็มองซุนซิ่งแล้วเอ่ยถามคำถามที่ตัวเองคิดว่าโง่ดักดาน พวกนายสองคนลืมพกกุญแจมาใช่ไหม โจอินเย่ยิ้มหัวเราะอยู่ข้างหลังแล้วพูดว่าสุดหล่อ นายฉลาดจริงๆนายรู้ได้ยังไง ชุยหังอยากจะคุกเข่าให้พวกเขาจริงๆวุ่นวายกันมาตั้งนานตอนนี้พวกเขามีบ้านก็กลับไปไม่ได้เหมือนกัน วางใจเถอะเมื่อกี้นี้ฉันโทรหาพี่จยาแล้ว เธอบอกว่าอีกเดี๋ยวก็จะกลับมา แล้วพวกเราก็จะกลับบ้านได้เลยโจอินเย่เอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยถามพี่จยาคือใครเหรอ เป็นคนขายเครื่องสำอางดีกับพวกเรามากดูแลพวกเราเป็นพิเศษเลย ชุยหังไตร่ตรองในใจบ้านของพวกเขาใหญ่แค่ไหนกันตกลงแล้วอยู่ได้กี่คน อีกอย่างทำไมอยู่แบบคละชายหญิงล่ะ ไม่ไหวแล้วฉันง่วงนอนมากแล้วจริงๆพวกนายเล่นกันไปเถอะ ฉันจะเอนหลังสักพักชุยหังคร้านจะคิดอะไรแล้วออกจากเมืองเอ้อมายิ่งห่างไกลจากหลูจื้อใจเขาก็ชาไปหมดแล้ว เขาหาเก้าอี้ยาวแล้วเอนหลังนอนลงตรงนั้นทันที ซุนซิ่งกับโจอินเย่มองหน้ากันเหมือนจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันอะไรบางอย่างหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ชุยหังเองก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วมองดูก็แทบจะหลับในไปแล้วจู่ๆโจอินเย่ก็เข้ามาพูดกับเขาสุดหล่อพิจยาถึงบ้านแล้ว พวกเรากลับบ้านได้แล้ว ชุยหังคิดในที่สุดก็กลับบ้านไปนอนหลับดีๆได้สักทีตัวเองจะอกแตกตายแล้วจริงๆหลังจากนั้นเขาก็มองตามหลังซุนซิ่งไปด้วยความดีใจแล้วหลบเลี่ยงโจอินเย่ที่จะเข้ามาควงแขนเขาอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ สุดหล่อมหาลัยในห้องพักในหออยู่กันกี่คนเหรอหลังจากพวกเขาเดินเข้ามาเขตที่อยู่อาศัยเล็กๆโจอินเย่ก็เอ่ยถามขึ้น ชุยหังเอ่ยบอกหกคนทำไมเหรอ งั้นห้องพักของพวกนายก็ไม่มีคนเยอะเท่าพวกเรา พวกเราคึกคักกันนะทุกคนทำการค้าที่นี่กันหมดเลยดูแลช่วยกันไปคนเยอะก็สนุกไม่เบา นายไม่ถือสาหรอกใช่ไหม ชุยหังรู้สึกขัดแย้งในใจอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าในเมื่อมาถึงแล้วจะยังพูดอะไรได้อีก ไม่ถือสาดีมากเลย งั้นอยู่ที่นั่นพวกนายพักกันยังไง เตียงในเตียงสองชั้นชุยหังรู้สึกว่าคำถามของโจอินเย่ยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว โจอินเย่พูดต่อบ้านที่พวกเราอยู่พรีเมียมกว่าเป็นทาทามิเบตเตียงเก็บของอเนกประสงค์นำเข้าจากญี่ปุ่นหน้าหนาวอุ่นหน้าร้อนเย็นกันความชื้นกันความร้อน แล้วยังรักษาอาการปวดในข้อปวดเอวปวดขาได้ ขณะชุยหังมึนงงแล้วคนกลุ่มนี้เงื่อนไขปัจจัยมีดีได้ขนาดไหนกัน ในที่สุดก็ถึงอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาแล้วชุยหังอดจะเอ่ยถามไม่ได้พวกเราพักชั้นไหน ชั้นหนึ่งนับกลับหลัง ช่อง Ma Fang Si เวยเวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบสองอาศัยอยู่คละกันไป ระยะห่างของยอดตึกทำเอาขาชุยหังแทบจะหักแล้วเดิมทีก็ง่วงอยู่แล้วตอนนี้ไม่กระจิตกระใจจะไปคิดเรื่องอื่นแล้ว เมื่อถึงชั้นหกพวกเขาเคาะประตูข้างในมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเอ่ยถามใครเหรอ พี่จะยาพวกเรากลับมาแล้วพาผู้ชายหล่อๆกลับมาให้พี่แล้วโจอินเย่ยังคงปากหวานเหมือนเดิม ประตูเปิดออกทันทีเปิดประตูมาก็เป็นผู้หญิงที่มัดผมหางม้าดูอายุราวๆยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดดูเป็นผู้ใหญ่มากดูทำงานเป็นมากอีกด้วย สุดหล่อมาแล้วรีบเข้ามาเถอะเธอเอ่ยด้วยความกระตือรือร้น ฟังสำเนียงของเธอชุยหังก็รู้ว่าเธอเองก็เป็นคนตงเป่ยเช่นเดียวกัน เขามองซุนซิ่งแวบหนึ่งอยากจะถามว่าทำไมที่นี่มีคนตงเป่ยเยอะขนาดนี้แต่ว่าเขาก็ยังอดใจไว้อยู่ หลังจากเข้าห้องไป ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างใน ชุยหังมึนงงแล้วเดิมที่เขาคิดว่าจะเป็นแบบแบ่งห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วทุกคนต่างก็มีห้องของตัวเองแต่ว่าห้องนี้กลับมาเพียงสองห้องใหญ่ห้องนั่งเล่นใหญ่มากกว้างมากโล่งมากบนพื้นมีรองเท้าวางเรียงรายกันเป็นจำนวนมากห้องนั่งเล่นอีกฝั่งเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่ล็อกประตูอยู่ยังมีห้องครัวอีกด้วย พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่กันหมดเลยหรืองั้นพักอยู่กันยังไง สุดหล่อสวัสดีฉันชื่อหลี่จงไห่เป็นคนเฮยหลงเจียงผู้ชายคนนั้นเข้ามาจับมือกับชุยหังเสียเลย ชุยหังไปต่อไม่เป็นแล้วสถานการณ์นี้คืออะไรคนพวกนี้นิยมแนะนำตัวเองขนาดนี้เชียวเหรอ เพื่อเป็นมารยาทเขาเองก็พูดว่าฉันเป็นคนจีหลินชุยหัง ล้างเท้าเถอะฉันจะเอาน้ำให้นายนะหลี่จงไห่พูดจบก็หันหลังเดินจากไป ไม่ต้องหรอกไม่ต้องจริงๆฉันทำเองได้ชุยหังรีบพูดทันที ไม่ได้ถอดรองเท้ามาทั้งคืนไม่รู้ว่าเท้าตัวเองจะมีกลิ่นแปลกๆหรือเปล่า พี่จยาคนนั้นกลับพูดว่าไม่เป็นไรให้เขาไปเถอะอย่างมากก็แค่สักวันนายเอาน้ำให้เขาก็โอเคแล้ว ชุยหังเองก็ไม่ได้บอกปัดแต่อย่างใดเพียงครู่เดียวหลี่จงไห่ก็ยกน้ำออกมาคาดไม่ถึงว่าจะมีขนมโกยังมีของซุนซิ่งกับโจอินเย่ด้วย ตอนนั้นเขายังกำลังคิดอยู่ดูท่าว่าเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองอยู่ร่วมกันที่นี่ก็ไม่เลวนะ ชุยหังถอดรองเท้าตัวเองออกเพิ่งจะเอายัดใส่เข้าไปในรองเท้าหลี่จงไห่ก็คว้าแย่งเอาไปทันที นายทำอะไรชุยหังรีบดึงกลับมาทันทีถุงเท้าถูกพวกเขายืดออกแล้ว ยังดีที่ก่อนที่จะขึ้นรถเป็นถุงเท้าที่เปลี่ยนใหม่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีกลิ่นอะไร นายให้เขาซักเถอะ เดี๋ยวสักพักไปนอนสักงีบหนึ่งก็ได้แล้ว โจอินเย่เอ่ยบอก พูดจบก็ส่งถุงเท้าให้หลี่จงไห่อย่างเป็นธรรมชาติก่อนจะเอ่ยว่าลำบากนายแล้ว ไม่ลำบาก พวกนายลำบากแล้ว ที่จริงชุยหังไม่ค่อยจะชินกับปัญหาเรื่องลำบากไม่ลำบากนี้เท่าไหร่พวกเขาทำอะไรถึงได้ลำบากแล้ว ก็ว่าจะล้างเท้าเสร็จไม่ใช่ง่ายๆเขาอยากจะเข้าห้องไปนอนแล้วหลังจากเปิดประตูมาถึงได้พบว่าที่แท้ทาทามิเบตนำเข้าจากญี่ปุ่นที่โจอินเย่เล่าลือกันก็คือฟองน้ำเทือกๆนั้นที่ปูอยู่บนพื้น ที่มุมผนังยังมีกองผ้าห่มกองหนึ่งอีก ที่แท้คนพวกนี้นอนกันอย่างนี้เหรอ ห้องนี้จะเย็นสักหน่อยนะ พวกเราไปเล่นที่ห้องนอนฝั่งผู้หญิงกันเถอะพี่จยามองแวบเดียวก็คือคนข้างในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีอำนาจในระดับหนึ่ง เดิมทีชุยหังอยากจะนอนแต่ทุกคนคึกคักกันขนาดนี้เขาก็เกรงใจที่จะบอกว่าตัวเองไม่อยากเล่นแล้ว หลังจากเล่นจับหมูกับพวกเขาในตอนบ่ายไปเต็มๆพี่จยาก็ออกไปรับโทรศัพท์ในที่สุดก็บอกว่าทุกคนน่าจะพอกันได้แล้ว ชุยหังก็ไม่ได้คิดไปทำไมวันนี้ไม่ไปทำงานกันในเมื่อทำการค้าทำไมถึงดูว่างได้ขนาดนี้ อีกอย่างเขามาตั้งนานขนาดนี้แล้วเห็นแค่เพียงซุนซิ่งคนเดียวหันไท่จู่ไปไหนแล้ว เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่สองร้อยสี่สิบสามหัวหน้า รอจนพวกเขาในที่สุดก็ออกไปสักทีแล้วตอนที่ให้ชุยหังไปนอนสักพักชุยหังเอ่ยถามซุนซิ่งมาประโยคหนึ่งแล้วหันไท่จูล่ะ อีกสองวันเขาก็กลับมาสินค้าเข้าแล้วซุนซิ่งลนลานอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าความง่วงที่ถาโถมเข้ามาชุยหังก็ไม่มีแรงใจจะไปคิดมากขนาดนั้นแล้วเขาแค่อยากนอน ในฝันเขาฝันถึงหลูจื้อ เดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางที่ดูโหดร้ายน่ากลัวจริงๆหลังจากนั้นก็ถือไม้หน้าสามในมือบอกว่าอยากจะตีขาชุยหังให้หัก ตอนนั้นชุยหังก็ตกใจตื่นขึ้นมาขณะที่เขารู้สึกตัวตื่นก็ถูกภาพตรงหน้าทำให้มึนงง คนในห้องมีมากกว่าตอนก่อนที่เขาจะนอนหลับเสียอีกกำลังล้อมรอบเขาอยู่ เขาเด้งตัวขึ้นมานั่งทันทีแล้วมองพวกเขา สุดหล่อ นายตื่นแล้วเป็นเสียงของโจอินเย่ ยังไม่ทันได้รอฟังชุยหังพูดอะไรคนพวกนั้นก็เดินเข้ามาหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาจับมือแนะนำตัวกับชุยหังทีละคนคน สุดหล่อสวัสดีฉันชื่อ โดยภาพรวมเป็นรูปแบบนี้หมดตอนเริ่มชุยหังยังพอจำได้แต่ต่อมาก็ลืมไปแล้ว พวกเขาอยู่ที่นี่กันหมดเลยหรือผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันมีสิบกว่าคนมั้ง พวกเขาทำค้าขายหรือว่าตัวเองแม้แต่เงินเช่าห้องก็ไม่มีเลยต้องมาเบียดเสียดอยู่ด้วยกัน พวกนายทำค้าขายกันหมดเลยเหรอชุยหังเอ่ยถามประโยคหนึ่ง คนที่ซักถุงเท้าให้ชุยหังคนนั้นรีบเอ่ยขึ้นทันทีฉันไม่ใช่หรอกฉันเปิดเครื่องขุดดินวันนี้ไซต์งานก่อสร้างหยุดงานพอดีฉันเลยไม่ได้ไป ชุยหังยิ่งรู้สึกทึ่ง อะไรกันไซต์งานก่อสร้างไม่มีหอพักเลยมาอยู่แออัดกับคนพวกนี้เหรอ เขายิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจสภาพแวดล้อมห้องพักที่แปลกประหลาดทาทามิเบสแสนพิลึกยังมีคนกลุ่มนี้อีกที่จริงเขายังไม่ค่อยจะปรับตัวได้สักเท่าไหร่นัก เมื่อกินข้าวเที่ยงกันพวกเขาหยิบเก้าอี้มาหลายแล้วแยกวางอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็หยิบโต๊ะอาหารตัวยาวที่พิงผนังอยู่แล้ววางคุมเก้าอี้พับ สุดหล่อดูโต๊ะอาหารของพวกเราสิใหญ่ไหมพี่จยายังเอ่ยถามด้วย ที่จริงชุยหังกำลังสงสัยอยู่ว่าซุนซิ่งขายของที่ระลึกท่องเที่ยวจริงๆหรือเปล่าทำไมในห้องนี้ไม่มีสิ่งของที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเลย เขาเพิ่งคิดจะนั่งลงก็ถูกโจอินเย่ที่อยู่ด้านข้างดึงขึ้นมาแล้วพูดว่ารออีกแป๊บหัวหน้ายังไม่มา หัวหน้าพวกเขาทำค้าขายยังมีหัวหน้าอีก ตอนนั้นชุยหังมีเพียงแค่ความคิดเดียวงานนี้ตัวเองคงจะรับไม่ไหวมั้ง ทุกคนยืนเป็นระเบียบอยู่ข้างโต๊ะสองฝั่งหลังจากนั้นก็เว้นที่หนึ่งข้างโต๊ะไว้ เพียงไม่นานประตูเปิดออกมามีผู้ชายวัยกลางคนร่างอวบอ้วนเดินจากประตูเข้ามาแต่ใส่สูทที่ดูมีชีวิตชีวามาก มองแวบแรกก็รู้ว่าฉลาดเฉียบแหลมมาก ลำบากหัวหน้าแล้วครับค่ะทุกคนเอ่ยด้วยเสียงเดียวกันอย่างแปลกประหลาด ในใจชุยหังมีอันปากาที่กระโดดออกมานับไม่ถ้วนนี่มันสมาคมอะไรกัน หลังจากนั้นหัวหน้าคนนั้นก็เดินไปถึงตำแหน่งที่พวกเขาว่างเอาไว้อย่างช้าๆเดิมทียังคงตีสีหน้าเคร่งครึมมองเห็นชุยหังตั้งใจยิ้มหัวเราะก่อนจะเอ่ยขึ้นพวกเรามีเพื่อนใหม่เหรอ ใช่ค่ะสุดหล่อคนนี้คือเพื่อนร่วมชั้นของซุนซิ่งยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะโจอินเย่เอ่ยบอก นักศึกษาดีเลยมีอนาคตหัวหน้าเอ่ยขึ้นไปพลาง ชุยหังเองก็ไม่รู้ว่าควรจะรับด้วยคำพูดอะไรพักการเรียนไปแล้วจะมีอนาคตอะไร หลังจากนั้นหัวหน้าก็เอ่ยอีกประโยคตัวแทนทุกท่านเชิญนั่ง หัวหน้าเชิญนั่งครับค่ะตัวแทนทุกท่านนั่งหลังจากทุกคนพูดจบแล้วถึงได้นั่งลงกันอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศแบบนี้ไม่ถูกกับชุยหังจริงๆถ้าให้ตัวเองอยู่ต่อไปต้องเสียสติไปได้แน่ๆเขาอยากจะโทรหาเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นมากๆดูว่าคนอื่นตรงนั้นมีงานที่เข้าท่าไหมให้ตัวเองเข้าไปดูได้ แต่ว่าก่อนนอน เขาเอามือถือให้โจอินเย่ไปชาร์จแบตแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอได้ชาร์จแบตให้ตัวเองหรือยัง ช่อง Ma Fang Si เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่โทรศัพท์มือถือแบตหมด อาหารนั้นเรียบง่ายมากข้าวหม้อใหญ่จากนั้นอาหารก็เป็นมันฝรั่งและกะหล่ำปลีธรรมดาธรรมดาและสิ่งที่คล้ายกันไม่เหมือนกับสิ่งที่นักธุรกิจควรกิน โชคดีที่ปลาตะเพียนที่ชุยหังซื้อมาไม่ได้ทำให้โต๊ะอาหารดูมังสวิรัติเกินไป แต่เดิมต้องการรับประทานอาหารที่ดีหลี่จงไห่กล่าวว่าผู้นำกินช้าเจ้านายกินช้าฉันจะเล่าเรื่องตลกให้คุณฟัง เออนี่มันอะไรกัน คุณไม่ปล่อยให้คุณพูดคุยขณะรับประทานอาหารหรือเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับน้องสาวของคุณ แต่ทุกคนบอกว่าใช่เขาช่วยไม่ได้ เขากล่าวว่าจุดเริ่มต้นชุยหังเดาจุดจบได้แล้วเขาจึงไม่หัวเราะ จากนั้นมีคนอื่นตามมาและเล่าเรื่องสุนัขตัวใหญ่สีเหลืองตัวใหญ่แรงกระตุ้นคือปีศาจคุณไม่สามารถมองที่พื้นผิวได้ ชุยหังรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้จงใจบอกกับตัวเอง ด้วยความสุภาพเขาไม่พูดและอดทนต่อการรับทานอาหารหลังจากเสร็จสิ้นจากนั้นหัวหน้าก็จากไปและยังบอกให้ซูนซิงพาซือหังไปเที่ยวด้วยเพื่อความสนุกสนานในสองวันนี้ หลังจากหัวหน้าออกไปชุยหังก็ถามตรงๆคุณอยู่ใต้เขาหรือเปล่า ลืมไปเถอะเขามักจะฟังเราซุนซิงยังคงไม่พูดอะไรมีเพียงโจหยินเยเว่เท่านั้นที่พูด โทรศัพท์ของฉันชาร์จเต็มแล้วหรือยังฉันต้องการโทรออกชุยหังกล่าว ทุกคนดูตื่นตระหนกเมื่อชุยหังกำลังจะโทรมาซุนซิ่งถามตรงๆว่าคุณกำลังโทรหาใคร มอบให้เพื่อนร่วมห้องของฉันและบอกพวกเขาว่าฉันอยู่ที่นี่ชุยหังกล่าว ตกลงฉันจะรับโทรศัพท์มือถือของคุณโจอิวเย่กล่าว ชุยหังมีข้อสงสัยน้อยลงเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นไม่นานโจอินเย่ก็กลับมาและพูดว่าฉันขอโทษรูปหล่อโทรศัพท์ของคุณยังไม่รีบเข้าโทรศัพท์และไม่สามารถเปิดได้ ชุยหังพูดไม่ออกนี่คือเจตนาหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาจะอารมณ์เสียใส่ผู้หญิงได้ไหมและยังเป็นผู้หญิงที่ยิ้มให้เขา ไม่แน่นอนเธอแตกต่างจากดอกไม้ในสวนเต้นรำ คนหล่อคุณไม่โกรธได้ไหมโจหยินเยเว่ถามอย่างจงใจ ชุยหังคิด แต่ฉันอยากจะโกรธ ในช่วงบ่ายพวกเขาทั้งหมดออกไปทีละคนเหลือเพียงสามคนที่บ้านและชุยหังรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย คุณจะนอนที่นี่ตอนกลางคืนหรือไม่ชุยหังถามซุนซิ่งขณะที่โจอินเย่ไม่อยู่ อืมหรือคุณอยากนอนที่ไหน ดีแล้วฉันจะอยู่ข้างๆคุณชุยหังกล่าว ซุนซิงกล่าวว่าคืนนี้ฉันจะคุยเรื่องนี้ พี่สาวของคุณคุณปล่อยให้ตัวเองอยู่ติดกับคนแปลกหน้าหรือไม่ ผู้คนที่ออกไปกลับมาหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงทุกคนมีรอยยิ้มบนใบหน้าและพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ในมื้อค่ำผู้นำไม่ปรากฏตัวแต่พวกเขายังคงเล่าเรื่องตลกและเรื่องราวซึ่งทำให้ชุยหังไม่สามารถปรับตัวได้อย่างแน่นอน ตลอดทั้งวันชุยหังคิดว่าพวกเขาแปลก ในตอนกลางคืนซุนซิงเอ็นตัวพิงประตูโดยตรงจากนั้นให้ชุยหังอยู่ด้านในสุดถัดจากลีซองไห่ คนหล่อฉันขออยู่ข้างๆคุณได้ไหมหลี่จงไห่ถามพร้อมกับขบฟันขาว แน่นอนชุยหังไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะนี่คืออาณาเขตของพวกเขา จากนั้นในขณะที่นอนอยู่ที่นั่นหลี่จงไห่ก็เริ่มถามว่าซือหังเรียนอะไรอยู่และเขาจะหาเงินได้เท่าไหร่ในอนาคต ใช่มันเป็นเงินเป็นหลัก หัวข้อหลังเกือบทั้งหมดเกี่ยวกับความสำคัญของเงินชุยหังเริ่มหมดความอดทนในภายหลังดังนั้นเขาจึงไม่สนใจเขาและหลับไปสักพัก เมื่อชุยหังตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นผู้คนรอบๆตัวเขาก็ซักผ้านวมอยู่แล้ว เขาอยากนอนดึกแต่ก็รู้สึกอายเมื่อมีคนมาดูมากมายเขาจึงต้องใส่เสื้อผ้าและเข้าห้องน้ำเมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำโจหยินเยเว่พูดกับเขาว่าคุณทำงานหนักมาก ชุยหังพูดไม่ออกฉันไม่ได้ท้องผูกอะไรจะยากขนาดนี้ในการเข้าห้องน้ำเว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบห้าแชร์ลูกโซ่ มันไม่ยากคุณทำงานหนักแต่โทรศัพท์ของฉันคิดค่าบริการหรือไม่ชุยหังเอ่ยถาม โจอินเย่กล่าวว่าโทรศัพท์มือถือของคุณอยู่บนเตียงหญิงของเราเดี๋ยวฉันจะเรียกเก็บเงินให้ แปลว่าไม่มีค่าใช้จ่ายคืนนี้ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์มือถือเลยเหรอ พวกเขาจำเป็นต้องปล่อยให้ตัวเองใช้เงินไปกับค่าไฟหรือไม่พูดตรงๆไม่ใช่แค่เอาเงินไป หากไม่มีโทรศัพท์มือถือหลายๆอย่างก็ไม่สะดวก ตอนนี้คนอื่นไม่สามารถติดต่อได้หากต้องการติดต่อกับตน ที่โต๊ะอาหารค่ำแต่ละคนมีโจ๊กชามบางมากและมีผักดองสองสามจานซึ่งเค็มมาก ชุยหังยังคงสงสัยเขามาผิดที่หรือเปล่าคนทำธุรกิจทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอ หินไทซานชั้นดีพูดว่าของฝากนักท่องเที่ยวดีไหม หลังจากรับประทานอาหารแล้วคนเหล่านั้นก็จากไปทีละคนในบ้านมีเพียงสามคนพร้อมกับน้องสาวของเจีย น้องเจียเจ้าไม่ไปทำงานเหรอซีหังถาม ซิสเตอร์เจียพูดอย่างเป็นธรรมชาติฉันรู้สึกไม่สบายในช่วงสองวันที่ผ่านมาจากนั้นฉันจะพักผ่อนสองวันและฉันจะปล่อยให้เสี่ยวเยว่าคุณออกไปเล่น โอ้ดีชุยหังไม่สามารถพูดอะไรได้อีก หลังจากนั้นไม่นานซุนซิงและโจหยินเยวไม่รู้ว่าพวกเขาเรียนอะไรกันในห้องนั่งเล่นจึงเดินเข้ามาและพูดกับเขาว่าคนหล่อไปกันเถอะพาคุณไปเล่นกันเถอะ อันที่จริงชุยหังไม่อยากขยับเมื่อวานเขาหมดแรงเขายังไม่ได้นอนและหดหู่มาก แต่เนื่องจากโจหยินเยเว่พูดเขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้า อย่างไรก็ตามเส้นทางที่พวกเขาใช้ทำให้ชุยหังรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกเขายังคงเดินผ่านเมืองแต่ช้าเขาเดินเข้าไปในป่า นี้จะไปไหนชุยหังถาม ซุนซิงไม่เคยพูดอะไรสักคำและจากไปโจหยินเยเว่กล่าวว่าฉันจะพาคุณไปประชุมแนะนำธุรกิจและเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจ ในความเป็นจริงชุยหังไม่ต้องการไปแต่เขามาแล้วดังนั้นเขาจึงไม่สามารถกลับไปได้ครึ่งทาง หลังจากเดินอยู่นานฉันเห็นว่าดูเหมือนจะมีบ้านหลังเล็กๆในป่าก่อนที่ฉันจะเข้าบ้านฉันได้ยินเสียงปรบมือ นี่หรือชุยหังรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปในสถานที่เช่นนี้ โจอินเย่กล่าวว่าก็หมดธุระแล้วก็โอเค จากนั้นเธอก็ผลักชุยหังไปข้างหน้าและซุนซิ่งตามมาข้างหลัง ทันทีที่ฉันเปิดประตูฉันเห็นว่างในนั้นมืดไปหน่อยแล้วก็มีแผนที่ย้อนกลับข้างหน้าฉันมีเด็กผู้หญิงสองคนยืนอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งถือผ้าขี้ริ้วส่วนอีกคนถือปากกา เด็กผู้หญิงที่ถือปากกามักจะพูดถึงบางสิ่งบางอย่างจากนั้นก็เขียนลงบนแผนที่หญิงสาวที่มีเศษผ้าจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและเช็ดสิ่งที่ไร้ประโยชน์ออกไปในเวลาที่เหมาะสม มีคนจำนวนมากอยู่ด้านล่างพวกเขาไม่ใช่อุจจาระแต่เป็นกองอิฐและกระดานไม้ยาววางอยู่ด้านบน ความประทับใจแรกของชุยหัง ที่นี่เป็นสถานที่ที่ผู้ป่วยทางจิตหรือองค์กรทางศาสนาได้พบปะ โจอินเย่กล่าวว่ามอบตำแหน่งผู้นำสุดหล่อของฉัน จากนั้นทั้งสามคนที่อยู่ข้างหน้าก็ถอยออกไปทันทีและขยับตัวหยุด โจอินเย่เดินไปตามธรรมชาติและซุนซิ่งก็ค่อยๆผลักชุยหังไปข้างหลังชุยหังก็ไม่ค่อยสบาย เขานั่งอยู่บนกระดานไม้เขาฟังสิ่งที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับระบบห้าระดับและสามชั้นวิชาและผลตอบแทนอะไรตัวแทนนออะไรเป็นตัวแทนและมี สองแสนสามหมื่นแปดพัน คนและเขาสงสัยว่าคนเหล่านี้คลั่งไคล้เงินหรือไม่ ก่อนที่วิทยากรจะลงไปเธอได้แนะนำตัวเองอย่างละเอียดว่ามาจากไหนชื่ออะไรและมาจากห้องนอนของใคร ชุยหังฟังงหลัดงอจากที่เธอลงไปเธอก็เป็นคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแต่งตัวในชุดสูทผูกไทแล้วบอกว่าเธอถูกเพื่อนหลอกได้อย่างไรแล้วโกรธแค่ไหนจากนั้นก็ตรวจสอบอุตสาหกรรมให้เพื่อนของเธอเข้าร่วมบริษัทและทำเช่นนั้นในที่สุดระดับนี้ เมื่อชุยหังได้ยินดังนั้นเขาก็เข้าใจแล้ว เขาคิดได้แค่สองคำ